สวัสดีค่ะ พวกดิฉันมาจากกลุ่มวัสดุธรรมชาติ มีสมาชิกทั้งหมด สิบ คน หนึ่ง เด็กหญิงพัชรินทร์ศรีมาน สอง เด็กหญิงวัชราพรผลาผล สาม เด็กหญิงสิรินภาสิริเวช สี่ เด็กชายณัฐวัฒน์มูลสุมาน ห้า เด็กชายนิธิกรแก้วแสน หก เด็กชายภูวดลนามใน เจ็ด เด็กชายจิรวัฒน์สนิทพจน์ แปด เด็กชายธเนศวรโพธิบุรี เก้า เด็กชายณัฐวุฒิสมพงษ์ และดิฉันเด็กหญิงพัชรศรีมาน พวกดิฉันจะนำเสนอโครงงาน ไอ เอส เรื่อง ศึกษาการทำดอกไม้จันทน์จากฟางข้าว วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับฟางข้าว สอง เพื่อไม่ให้ฟางข้าวเปล่าประโยชน์ สาม เพื่อนำวัสดุอุปกรณ์ในท้องถิ่นมาใช้เกิดประโยชน์
ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีการประกอบอาชีพทำนา เมื่อถึงฤดูการเก็บเกี่ยวก็จะมีฟางหลงเหลืออยู่ ซึ่งฟางมีประโยชน์น้อย ผู้คนส่วนมากก็จะนำไปเลี้ยงสัตว์ เมื่อฟางหลงเหลืออยู่เป็นจำนวนมาก พวกเราจึงคิดที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับฟางข้าว จึงคิดเพิ่มมูลค่าให้กับฟางข้าวด้วยการทำดอกไม้จันทน์จากฟางข้าว ให้เกิดประโยชน์มากกว่าที่เคยเป็นฟางธรรมดาหรือฟางอัดก้อน
ดังนั้นจึงคิดที่จะศึกษาการทำดอกไม้จันทน์จากฟางข้าว เพื่อนำวัสดุในท้องถิ่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ และเพิ่มมูลค่าให้กับฟางข้าว และไม่ให้ฟางข้าวเปล่าประโยชน์
วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องเตรียม หนึ่ง ฟางข้าว สอง โซดาไฟ สาม แป้งมัน สี่ น้ำ ห้า มุ้งลวด หก มีด เจ็ด ถุงมือ แปด เครื่องปั่น เก้า กะละมัง
ขั้นตอนการทำ อันดับแรกนำฟางมาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆพอประมาณ และนำมาต้มประมาณ สามสิบ นาที หรือ หนึ่ง ชั่วโมง หลังจากนั้นใส่สารโซดาไฟลงไปประมาณ ห้าสิบ กรัม และต้มต่ออีกประมาณ สามสิบ นาที หลังจากที่ต้มเสร็จนำมากรองและล้างน้ำออกหนึ่งน้ำ บีบน้ำออกจากตัวฟาง และนำมาปั่นให้ละเอียด โดยการปั่นจะใช้น้ำผสมประมาณ สิบสอง ออนซ์ และใช้แป้งมัน หนึ่ง ช้อนโต๊ะ และเตรียมภาชนะสำหรับขึ้นรูปกระดาษฟาง นำมุ้งลวดที่ขึ้นบล็อกแล้วมาแช่ในน้ำ แล้วนำฟางที่ปั่นละเอียดค่อยๆเทใส่ ใส่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กรัม หลังจากนั้นนำไปผึ่งแดดหนึ่งวัน หรือจนกว่าจะกระดาษจะแห้งสนิท หลังจากที่กระดาษแห้งแล้วนำไปตัดทำดอกไม้หรือที่ห่อของขวัญหรือทำประโยชน์อะไรก็ได้
ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ได้แนวทางสร้างเสริมอาชีพ สอง ได้ความรู้ในการศึกษาค้นคว้า
กลุ่มพวกดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลอง